เอาดูจะเป็นให้มัน
เข้าดอกพาดคอผมไม่ขาด
มื้อนี้ Jobang ก็สิได้มาเบิ่งเวเฮอยาคูเนาะ หรือว่าพาพ่อออกแม่ออกมาเบิ่งภาพบรรยากาศนั่นแหละ เพิ่นได้ติดกะโหลพ่อออกแม่ออกอยู่กุฏิวัดเมอนี้เนาะ กุฏิวัดเมอตอนนี้ Jobang ก็คือพ่อออกเฮามาส่งเนาะพ่อใหญ่เฮามาส่งก็ Jobang ก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะว่าเพิ่นติดฮอนเซอร์ อ่าแล้วก็อัปเดต ความคืบหน้าว่าซั่นสิถ้า Jobang ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยออกตนญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี ของ Jobang ที่ติดตามรับชมเมือง Jobang เนาะอันนี้ก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันก่อน ตอนนี้เพิ่นก็ได้ ปูไปทางหน้าเนาะพ่อไม่ออก นี่ กำลัง เพิ่นกำลังปูอยู่ตอนนี้ก็ได้ เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเริ่มเฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้านี่ผัวพ่อลุง
โดย
เออ
เออเข้าเข้าก็ควายแล้ว
เออ <laughs> สวยเลยเนาะเพิ่นว่า เนี่ยกำลังกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็ได้ อ่างามแล้วบัดนี้อยู่ทางในกุฏิ
เมื่อวานมันคุ้มมาไม่ได้มือ
เออมามื้อนี้เพิ่นว่ามาเห็นเฮ็ดอันปูกะโหลเนาะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็คือสิค่ำหมดเลยเนาะ
ซื้อได้เห็นเนาะที่ว่าแดง
<laughs> หอบที่หอบแดน <laughs> โอ้แนวนายสร้างกันนั่นแน่เนาะ มันกำลังอันนั้นอยู่เนาะ กำลังติดกันอยู่ หาอย่างเลาะอ้อมอ้อมเขาเบิ่ง
กับสอง สองลูกเข้าไป
จนแล้วห้องนี่เลยบ่อยบ่ ว่ามื้อนี้น่ะเฮ้ยแล้วห้องนี่เลยบ่
จังว่าไป
บ่ทันได้ว่าเลย
<laughs> ว่าเฮ็ดห้องแล้วห้องนี่เลยเนาะ
เฮ็ดไปดีแล้ว
อืม
นายเพิ่นโทรมาหาบอก
บ่เพิ่นว่าจะเบิ่งรูปซื่อๆก็เลยเฮามาถ่ายรูปเอาเพิ่นเบิ่ง
มื้อนี้เพิ่นมา
ครับ มื้อวันที่สิบบ่ หรือวันที่เพิ่นเลยนี่แหละ
ถามมันเนาะเราลงมาเฮ็ดบ่บ่
อืม
ยันมันเนาะ
<laughs>
ยันบ่มานี่
เออเพิ่นเพิ่นก็เร่งคือว่าเพิ่นว่าสี่มือบ่คือว่าว่าได้ยินเพิ่นว่าว่านายช่างเพิ่นสิเฮ็ดสี่มือว่าซั่น
ว้าว
<laughs> สี่มือโอ้ <laughs> เร่งให้ว้าวแท้ว่าสี่มือ
มันหนาเนาะนี่นะครับมันคันพื้นมันได้มาตรฐานเถอะเออ
อ่าอันนี้พื้นมันไม่ได้เนาะ
บ่ได้จักดีเลยพื้นมัน
เราต้องได้เอาพื้นมันขึ้น
หนาแต่แท้นี่เจ็ดเซน
อ่าเจ็ดเซนอยู่ได้เนาะ
เจ็ดเซนเนี่ยบางบอนที่เจ็ดเนื้อหันกับพื้น
อืมบ่น่าประต่ำเนาะแถวนั้นเนาะ
อ่า
แต่ว่าพื้นมันไม่ซ้ำกันนะพอไม่ออกพื้นมีได้แบบมันเพิ่นก็เลยช้าเนี่ย
เออ
ถ้าพื้นมันได้แบบเพิ่นก็สิไหวเนาะนี่นะอันนี้มันบ่อนกอยปูนนะนี่อืมบ่อนกอยปูนประมาณนี้เพิ่นก็ได้หนึ่งเพกหนึ่งอันนี้ข้างในได้นี่เป็นเพกเนาะก็จะได้เน่งไปพูนนะอันนี้เป็นตัวหน้ากุฏิเลยห้องทางเบื้องหน้านายสร้างนี่ก็แม่นว่าอยู่บ้านแต่แล้วเองเนาะที่ได้เฮ็ดนี่ก็ได้ปูนนี่ก็ได้เครื่องข้างในบ่กินทรายนี่
บนเครื่องนะ
เออ
ปิดหน้าดิ
เออมีดีนี่อันนี้จะเป็นทางนอกผสมปูนอยู่ทางนอกแล้วก็คนเข้าไปอยู่ทางในนะครับทางในสีประมาณนี้อันนี้กับไผ่เป็นเพื่อนนี่ก็ได้เดินไผ่เมื่อเนาะตั้งแต่อันยามเข้าพรรษากะอันนี้พอไม่ออกอันนั้นอย่าท่านใหญ่ได้นะเฮ้ยอย่าท่านโอ้ยิ้มไปเปื่อยเนาะไปในแม่ไปลินปูนนะโจคันไปเฮ็ดน้ำพอกแล้วไม่มีจะเป็นบ่โอ้ย
ครับที่ร่างขนาดตัวครับเพราะเพราะอันนี้ได้ที่ล็อกอันนี้เพราะโลได้พอมัน
<laughs> เจ้าน้อยเพิ่นก็เฮ็ดซอยกันเนาะเฮ็ดน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะบางทีเป็ดนะเด้ สมปูนกอยปูนหมดจักสอบแล้วบ่นี่
หมดแปดแล้ว
อ่าโถ
แปดตัวนี้เลย
แปดสอบแปดสอบนี้ มันหนาเนาะมันไม่ได้แบบมันเนาะ เพราะมันไม่ได้แบบมันอะไรเยอะแยะเนาะเฮ็ดกะเยอะซ่า
ขึ้นบ่เพียงนี่
เออ
แต่ก็โอ้หมดแปดซองมันก็ได้หลายแล้ว
เออ
ขึ้นมันเหลือ
มันสองห้องนะบ่เนาะ
โอ้ยสองห้องแล้ว
<laughs> อันนี้มันหนาเกิน พื้นมีได้แบบนะ เออ เจ็ดเซน สิบห้าอย่างรอเบิ่งก่อน เมื่อในคนตีนี่ของไม่ออกอันนี้คนตีเฉพาะ ตีโฮโจอัน <laughs> ขัน
ฮัลโหล
เออตีกะโหลนะ <laughs> นี่ว่าตีโฮคน <laughs> มีเจ็บนะเจ้าขันนี่ค่ะ สลบ
มาดูสิเอาดี
บอ <laughs> แต่จะเอาแอร์กับคอยนะเขามีเมคอนเลย นุ่มเนาะ มาสิเคาะมึงนี่ พอดีนอกเลย กำลัง
โอเค
กำลังติดอยู่นี่ นี่กะโหลเนาะสีเฮากันกับ ทางหน้าหันเลยเนาะสีเดียวกันพอไม่ออก เป็นเห็ดมันก็จะเคาะเนาะ นะสิประมาณนี้ ก็สี แต่ว่าก็สีให้เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะ โอ้ยคะแนน พอดีจะย่างสามมือก็ บีแข่งปั้นมาแล้ว กำลังสมปูนอยู่เนาะ มาจะใส่ มาบ้าน
ไม่ได้บัตร
<laughs> บัดเลยเลย
อายาคู
อืม
เอาเลยมาเลยเดี๋ยวเขาบอก
โอ้เล่นเชิญยากูยากูซื้อเปิดเล่นแต่ยากู
<laughs>
อันนี้ไม่ได้เล่นเด้อ
คานเอา <laughs> บ่ตอนนี้พระเฒ่าพรกำลังสมปูนอยู่ จับดูนี่สิสมปูนนี่ สมบัติเดียวเลยบ่ ไหน สมปูนแล้วมันเท่งๆนะจะอย่าตีนะมันสั้นนะ
โอ้
เดี๋ยวเลย
อ้าว
จะเอาไหนมา หมดที่สมปูน
แล้วทีนี้ หมุน
หมดที่นี่นะ คืนนี้จะมาจะห้าเรื่องเป็นลมลองลอง
เพิ่นเถอะนอนเพิ่นก็เมื่อย เพิ่นมาแต่นั่นก็เจ็บท้องนี่
โอ้ นอนสบาย
ฮะ
เป็นเป็นยังนะ
เออ เล่นอยู่นี่ เมื่อวานนี้เฮาสวรรค์
โอ้โหพ่อจะแมวแล้วเปล่า จะแดงมาสู้บ่สู้บ่จะแดง
โอ้โหนี่เหรอเจ็บเรียกมันมือแน่ ยอมอะไรแล้ว
ต้องปูนอยู่มันมือบ่ บอกลงมาส่งเขาโอ้ดิ
สอบ
เติมอะไรนี่วะ
เขาไม่ทายอ่ะจุคันเราลังอาย
ว่าไอ้ก็แม่
ว่าว่าเขาไม่ทายดอกสั้นละ
แม่นบ่เนาะ
กำลังอันนั้นอยู่เนาะซอนดิน นี่คือเนี่ยพ่อเนาะ <laughs> จะว่า
น่ะ
โอ้ยไทยแล้ว
เร็วไปเร็วมาเลยพี่
ว่าสิไทยเอากองดินไทยเอากองดิน
แม่
จุคันนี่เนาะ
เลิกกับวันละอายกล่องโอ้
เนาะ
ย
เพิ่นเลยสิละอายเนาะ เฮ้ย กำลังซ่อน
นั่นเออบ่แม่นมาแสดงเออนั่น
ซ่อนขี้ดินสายเนาะไปส้มปูน อ่าก็เลยมา เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนำกัน นี่แหละ แล้วพี่กำลังสมปูนเนาะอ่า สมปูนแล้วก็จะได้เข้าไปเทพื้นอันนะฮะเข้าไป ติกะโล เสือ แล้วเดี๋ยวเต็มเลยได้ มันซากไวได้นี่ มีฮอดสิบนาทีครับ
มึงรู้มึงรู้
หมอ
น่ะ น่ะน่ะ
กำลังปูนี่นะทางนี้กัน
อยู่จะอยู่ก็อยู่ไร
เอาปูนนะ
เด้อใช่ไหม
<laughs> นี่นะฮะปูนเนาะ
เอาเด้อ เอาเด้อจะเป็นให้มันลงไปพูด จับดูให้มันลงไปพูด แย่มตั้งแบบนี้ชัวร์ พี่ครับ
นี่มีข้าวเราพาดคอผมไม่ขาด
โอ้เป็ดเลยที่มอนอพูดนะเดี๋ยวบอลเชาะมู่มันนะมู่มันนะตอนนี้มันเจ้าน้อยเรากำลังจะได้กอยปูนกำลังสมกำลังสมปูนอยู่ตอนนี้อันนี้มันสอบที่สองเลยได้นี่ที่สอบสุดท้ายบ่เนี่ยสอบสุดท้ายแปดเก้าสิบสิบสอบเนาะตัวหนึ่งตัวหนึ่งสิบสอบเพิ่นเอาปูนมากาตัวหนึ่งพอดีสิบสอบสอบกานี่แหละเนาะกำลังปูกันอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นสอบสุดท้ายนี้เพิ่นก็จะได้พักแล้วพอไม่ออกเลยอ่าอันนี้มันในสร้างแมนกับในสร้างอันคันเนาะในสร้างคันเออผู้ที่สำนิสำนานในการสมปูนอันนั้นแม่นตักปูนเนาะในสร้างผอนนะ <laughs> ออกผอนเนาะคนดังที่อยู่ในซองของบ่าวเสงเพิ่นเนาะเพิ่นได้ถ่ายเพิ่นก็อยู่แถวแถวบ้านเมยแหละอ่ะเพิ่นเพื่อเพิ่นก็มาเฮ็ดเวซอยแถวนี้เนาะอันนี้พอออกผอนประมาณนี้พอไม่ออกมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวซอยเพิ่นแหละอ่าเขาเบิ่งเขาสมกะสิซ้ำนี้เนาะพอไม่ออกที่ที่ตามรับสมเบิ่งกะติดปูนกะหลายเติบเนาะคือเพิ่นคือสิแล้วเลยคือบ้างก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพอกันคลิปหน้าพอไม่ออกอยู่ดีมีแหงทุกคนทุกท่าน